ลักกินปลาย่างวะน่ะกินอิ่มโอ้ท้องกินใหญ่เตี่ย ฮะ ลักกินปลาย่างวะ เท่ล่ะ แมวลักกินปลาย่างใหญ่โอ้น้องใหม่ใหญ่ไหม ครับพี่น้องสวัสดีครับพอกันน้ำมือแรงเนาะพี่น้องเนาะ มาเลาะเบิ้งหัวเบิ้งสวนใหญ่ จันรากับน้องตัง น้องตังเพิ่นยังอยู่พุ่น
ยังเฮ็ดกล้องอยู่
กองอยู่ เพิ่นได้กระตอบหน่อย อัน
ฝนก็ตกดุ
มันก็ตกดูโพดช่วงนี่ อันนั้นน้องตังมันอันนั้นไหม มันหาหน้าปูยากเนาะ
ครับ
เนี่ยเพราะว่าน้องตังเพิ่นกำลังเอามาให้ปูอยู่ เพิ่นได้มาเศษได้หยังมาสินะเพิ่นก็มาปู ใส่กัน เพิ่นนี่เพิ่นหลังคามันก็สิม้างเอาตัวนั้นบ่มาใส่
แม่นครับพ่อเด่น
มันบ่เปียหรอบ่
ยัง
อ๋อ
เราบ่พอก็ถังกะสีหั้นแหล้ว
ทางสีอยู่บนสองแผ่นเด้ออยู่
ครับ
เนี่ยเนาะ มันมีขาตั้งแล้ว เพิ่นเป็นสร้างเพิ่นเฮ็ดหยังมันก็คือดอก <laughs> จับปุบปับปุบปับใส่กันแล้วประกอบอันคนละอย่างมาประกอบใส่กันก็ได้
อันได้ถ่ายจักหน่อย
โอ้ก็โก้บัดหยังล่ะถ่ายทั้งหน้าทั้งหลังได้หมด
ได้อยู่พ่อเด่น
อืม
อันเมียคือนั่นออกมาเถอะเนาะ ไม่เต็มสวมเลยบ่อ้วน เปิดเข้าห้องน้ำ
ใช่ เออย้ายของน้ำ ช่วงนี้หน้าฝนมันก็เที่ยวไปใส่ไม่แต่หม่องกะจี้พี่น้องเอ้ยหก ฮ้อนพี่น้องขนาดว่า
ครับผม
ขนาดว่า
กำลังตั้งไว้นะครับผมมื้อนี้
ขนาดว่ามันบดจังซี่มันก็เอา
งานเนาะผมเนาะ
โอ้เสียงนกไป
ก็ไปคุย
นกนอนเด้อทุกคน
เอ่อ
เอาเดี๋ยวเช้าก็พุ่นล่ะคุณยายมาแล้วถือหยังมาแน่นอคุณยายนะ ถือกระแตบ
หายมาจากหลานนั่นบ่แม่นมันกินปลาค่อยเบิดโลดเสีย
มันจะอิ่มแหละ
ปลาปลาข้อใหญ่ ไปจนเบิดเลย
ท้องจนว่าใครอังล่างละ
ไม่บอกเขาว่าเฮ้ยเหลียวเบิ่ง
แมวผู้ใดแมวเจ้าบ่
ฮะ
แมวเจ้าบ่
อืม
ผู้ใดเพิ่นแล่นไปทางผุนกอไผ่พุ่น
หามันน่ะนี่
จนว่าอิ่มอังปังพุ่นละ
เลี้ยวขนาดแมวกัน
คุณคุณแม่คุณสารหยังเบิ่งนะ สารหยังก็แม่เนี่ย
สารเนี่ยตากป่า
อันนี้คือเฮ็ดน้อยจ้ะ
เออเฮ็ด
มันบ่น้อยบ่พี่บ่อันมองเอามันอยู่เพียนบ่
เออบ่อนพี่แล้ว
โอ้มันก็บ่น้อยแล้วเนาะ
สวัสดีครับ
อ่า
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ก็บอกคุณยายเพิ่นสานกระแตบกระต๊อบ
ครับ
กระแตบบ่ได้
แนวตากป่าเนาะ
อืม
เบิ่งบรรยากาศ
หน้าตาปลา
เทียงห้าเทียงหน้าก็เซ่เซ่มันอันนั้นนะพี่น้องดิมันโอ้มันหักตัวเนี่ย
ปวกกิน
ปวกกินตัวเนี่ย
ปวกมอด
ปวกกิน
กินมัน
เสามันนี่มันเลยล้ม ฟังนี่เนาะ
อืม
ทั้งดินมันฟังนี่ดินเล่มดินมันเล่มมันสิฝนตกมากสินะ มันก็เลยอ่ะนั่น มันก็เลยเซ่ อ๋อบางคนสารนะคนสารนะ เขาเอิ้นสารได้ใดแม่สารได้สอง
สารธรรมดา
สารธรรมดาบ่
เพราะมันสารไล่คัด ไล่ไล่สองไล่สามสารเป็นเบิดนั่นละหัดมันเปลืองต่อ
อืม อืม
จักยากโพดมันต้องได้หลาย ให้มันเสมอกันจักออก
ตอกเส้นนี้คือบ่คือหมูซะ
เออให้มันคัดตัวนี้ไว้
อืม
สลับกัน
สลับกัน จะคือว่าเอานี่ตากแล้วซะเนี่ย
ใส่ บ่ตากบ่ได้
มันเป็นหยัง น้ำบ่ใหญ่โลออก
บ่มันบ่แห้งมันเน่าเลยเลย
โอ้เพราะว่ามันบ่มีหูโซโวซิเวเนาะ
อืม
มันเลยใส่บ่ได้ มันต้องเอาเป็น สารตะแยงจังซี่เนาะตา สารใส่กระเบียนกระเบียนที่ว่าเพิ่นสารที่ตีกันนั่นก็บ่ได้บ่มีหูเนาะแม่
อืม
มันบ่แห้ง ปานน้ำขอบมันเฮาก็ใส่ไม้แข็งๆบ่
ไม้อ่อน
ไม้อ่อนคือกัน
แล้วก็ในอันนั้นแล้วเราจะอันเอาไม้คัดก้นเอา
อ๋อ
ให้มันอยู่ ให้มันบ่ออกมันแข็ง
อ๋อ เฮาต่อเฮาบ่หาเฮ็ดงานบ่ได้หรอกเนาะ
อืม
เฮาเฮ็ดอะพอใช้ได้นี่ก็พอ
อืมอืมอืม
มือเจ็บบ่มือคือเซาแล้ว
เจ็บอะไร
เจ็บหม้องใดเจ็บคอบ่
มันบ่มี มันบ่มีเศร้าดอกคุณกระเบื้องเส้นขึ้นเนี่ยมันปวดอยู่เดียวนี่นั่น
อ๋อมันเป็นเรื้อรังแล้ว
นะมันเป็นเรื้อรังตัวนี้หันบ่ได้ปวดบ่อนนี่หันมันมาปวดบ่อนนี้มันก็ขึ้นตามพี่ละบัด
อืม
มันก็ขึ้นตามเส้นนี่แหละนี่แหละ
เนาะ ยามปวดยามใดก็กินยาแก้ปวดติ
โอ้ยกินจนไตสิละวายเบิดเลย
ยาแก้ปวดให้ยาชุดก็
ยาแก้ปวดมันปวดแห้งๆกับยาสุดแล้ว
อืม
ห้าเม็ดพุ่นแล้ว
ชุดละสิบบาทหรือเปล่า
เออ
คือผมซื้อมาจากตะกี้เม็ดแดงเม็ดเขียวนะ
เออชุดละสิบบาท
อืม สิใช้เวลาจักมื้อแม่นี่
อะไร
เนี่ย
มันสิแล้วเหรอนี่นะ
เออสิแล้วแล้วบัดนี้
อืม ลุกขึ้นมาสารวางทำได้ไหม
อืมใช้เวลาบ่โดน
หืม
จักไปตอกไปนำเฮ็ดไปนำบ่
แม่จักไว้แต่แต่แม่คั่วป่าตากป่าตัวนี้แม่จักแม่มานั่ง
อ๋อ
เฝ้าแมว
อืม
มาจักเอาอยู่นี่เหรอ
อืม
บ้านเข้าไปปวดหัวก็เลยเข้าไปนอนแบบลง ยังว่านั่งดนก็บ่ได้ยังว่าตั้งแต่ไข้ขี่รถตากฝนมานี่โอ้
อืม
ไข้มาตลอดคืนตลอดมันยังว่าลุกบ่ได้นี่แหละอย่างลุกได้ก็ได้มาเฮ็ดอันนี้แหละเพราะว่าเฮาอันนั้นค้างไว้แล้ว
อืม
ป่ามันมีอยู่หั่นนะยามมันเน่าจำเป็นต้องได้เฮ็ด
ตั้งไว้อันนั้นดีกว่า ติดกล้องเพิ่นอยู่ เฮ็ดที่ๆจังได
อืมมันซ้ำนี้มันก็บ่รอด
อืม
แห้งไวแบบนี้
อืม อ้าวมาแต่ไสนี่ มาแต่ไสนี่
อืม นี่ยังปูด
ยุงบ่มีเด้มื้อนี้บ่เห็นกัด
นี่มันยังบ่มา
เออทุเที่ยซ้ำนี่มันออกแล้วนี่ เป็นหยังตั้งน้องตั้ง
กล้องมันลาย
เอาคือสิไล่
อันมันเอ่อมันสั่นนะบ่ค่อยไปตามภาพ
ปรับใหม่เด้อตั้งค่าใหม่อ้าวเป็นหยัง ห้องเฮ็ดหยังถ่ายคลิปอยู่
โอ้ยมันทำอ่อย
แก้วหยัง แก้วหยัง ฮะ
มันถามหนนะมันนั่นนั่นหนนะมัน
ซ้ำอ๋อย
ฮะ
ทำอ่อย
โอ้เพิ่นอยากให้เพิ่นอ่อนบ่
อืม
เอาไปลุล่าดิ
เออ
เอาไปลุล่าดิเอาไปลุล่าดิเอาไปลุล่านี่รูปไผ่นี่รูปไผ่นี่นอ
เออเพิ่น
รูปไผ่นี่นอ
เออ
รูปไผ่นี่นอ
เพิ่นอยากให้หยอกเตี้ย
เว้านำ
อยากให้เว้านำ
เพื่อนเพื่อนเอ้
อืมมันอยากมันอ้อนตั้งแต่เตี้ยหะแหละ
ย รูปไผ่นอนี่เออไปลุล่านี่
แต่เตี้ยมันไปมันก็ยังบ่มาตากฝนก็ยอม
อ่ะรูปไผ่นี่
เออ
อ่ะรูปไผ่นี่
ยอมจนว่าเตี้ยมา
อ่ะรูปไผ่นี่
จักปีแล้วนี่ฮะ
อ่ะรูปไผ่นี่
มาตัวนี้
มาตัวนี้เหรอ
จักปีแล้ว
เจ็ดแปดปีแล้ว
โอ้แสดงว่าอายุหลายเติบอยู่เนาะ
อืม
ถ้าเป็นคนก็หลายเติบแล้ว
เพื่อนเพื่อน
อืม
หมูมันตายไปแล้วมันหันรอดตายแม่เอายาใส่ท่านมันเล่นมาเฮือนท่าน
บ่ เออ
หมูมันน่ะเขาเอายาเบื่ออยู่เลาะ เลาะนี่ตายเลาะไปนี่
เออ
เพื่อน
ว่า วันรู้เรื่องน้ำเฮาติเว้า
เอาไปลุล่า
เออมากับแม่ก็เอา
เอาไปลุล่า
เออ
ยาฝนให้กินแล้วก็น้ำยานางกับไข่กอกละหากทางออกขี้แตกออกมีแต่เลือด
บ่
ไปใช้ก็ไปน้ำ
บ้านนี้เราเลยต้มแต่น้ำเข้าเขากินบ้านนี้
เออ เออเออ
ยาแก้อักเสบให้กินมื้อ สองมื้อมื้อนึงกุ้ม ได้สองมื้อมันแห้ง
มีมีเพิ่นนี่ล่ะใครแน่เนาะอ่าสมบูรณ์กว่าหมู่แม่นบ่
เอ้ย เพิ่งมานี่ล่ะมันรอดตายเลยนี่
อืมอืม
เบิ่งดูบ่อนนอนเขานั่งอยู่แต่มันไม่ได้นอนทับ
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมาถ่ายเล่นให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อวิถีชีวิตรักต่างวัยเพิ่นเนาะน้องตั้งแม่จันลา เพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกเพิ่นก็ก็แก๊กๆนำมื้อนี้ล่ะพี่น้องเออคันคลิปยาวหลายมันก็อัปโหลดยากนะพี่น้องเนาะคนนี้ก็สิจบคลิปไปซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ